ออกมาข้างนอกอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือ อุ้ย พังไหมเนาะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือหลังบ้านนะคะ ดู ตรงนี้ยังไม่ได้กวาดเลย <laughs> เดี๋ยวต้องออกมากวาด ก็มาต่ออีกรอบนึงนะคะ ก่อนไปทำงานก็กวาดหิมะกันนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ กลับด้านนิดนึง อันนี้ก็คือหลังบ้าน ตรงนี้ยังไม่ได้กวาดนะคะ ตกเมื่อวานกับวันนี้นะคะ หิมะ แล้วก็ข้างหลังบ้านก็จะเป็นภูเขาแบบนี้ ก็จะประมาณ อ้าว แสงไปไหน มืดนะคะ เดี๋ยวกลับ เห็นไหม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวว่าจะกวาดข้างหลังอีกนิดนึง หลังบ้านนะคะ ก็มืด มืดไป โอ้ย น้ำมูกจะไหล เดี๋ยวต้องไปเอาที่กวาดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ยักกะด้วย ก็ประมาณนี้ หนาว มาอีกรอบนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย หนาวมาก ซูมได้แค่นี้แล้ว ขากล้อง ก็นี่เลยค่ะ ชีวิตต่างแดนนะคะ ก็หน้าหิมะนะคะ หน้าหนาว หน้า winter นะคะ ก็จะประมาณนี้ ปีนี้ก็หิมะก็จะตกเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มา ตอนนี้มาหลังบ้านนะคะ ก็กวาดหน้าบ้านไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หนาวด้วย หนาวนะคะ แล้วก็อยากให้ดูบรรยากาศข้างหลังบ้านนะคะ ก็หลังบ้านติดภูเขาแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ <laughs> มาชมบรรยากาศหิมะกันค่ะ หนาวนะคะ แต่เมื่อกี้ออกไปกวาดหน้าบ้านมาแล้ว ก็เลยร้อน เหงื่อออกนิดนึง ก็เลยมาสูดบรรยากาศข้างหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้กวาดเลยค่ะ ก็เดินไม่ได้เนอะ เพราะว่าหิมะค่อนข้างจะสูงนิดนึง ก็ประมาณ 10 ถึง 15 มิลนะคะ มิลลิเมตรนะคะ เขาว่ากันแบบนี้ แล้วก็ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เดินไม่ได้นะ ต้องกวาดก่อน สวัสดีค่ะ ทักทายกัน ก็พากันมาดูหิมะนะคะ ก็อันนี้หลังบ้านก็ปกตินะคะ แล้วก็เมื่อกี้กวาดหน้าบ้านไปแล้ว ก็มาไลฟ์สดให้ดูแป๊บนึงนะคะ บรรยากาศหน้าหนาวนะคะ หน้าหิมะของ Sweden นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูหน้าบ้านนะคะ นี่ก็เพื่อนบ้าน เริ่มหนาวแล้ว เมื่อกี้ร้อน เมื่อกี้กวาดหน้าบ้านไปนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้กวาดหิมะหน้าบ้านไปตรงนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้าน ก็ต้นเชอร์รี่นะคะ ต้นใหญ่ แล้วก็ต้นพูมูล ต้นพุนนะคะ หรือว่าลูกพุนตรงนู้นเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อุ้ยมืด <laughs> สวัสดีค่ะเข้ามาทักทายกันค่ะ เดี๋ยวจะ ไปทำงานแล้ว อะไรมา ให้ดูบรรยากาศนิดนึง สวัสดีค่ะเข้ามาทักทายกัน ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะไปทำงานแล้วนะคะ วันนี้เข้างานบ่ายค่ะ อันนี้ก็เที่ยงกว่าๆนะคะ เข้ามาทักทายกัน ก็ให้ดูบรรยากาศหน้าหนาวนะคะ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านก็จะติดภูเขานะคะ ภูเขาด้านนู้นก็จะมี บ้านอีกนะคะ บ้านคนอยู่ติดๆกันตรงนู้น ก็ประมาณนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ หนาวแล้วค่ะ บ๊ายบาย